ธรรมะตัดจิตกระชากใจ
กูเลือดลดเยอะด้วย
ซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ไม่อยากเล่นนะ ไม่ไม่ไม่
ผมอาจารย์แดงวินาศเจ้าเก่า
มันปีนไม่ได้อะ
มีหลายคนมีปัญหาเรื่องควยสั้นควยเล็ก ก็เลยพยายามไปอัปเกรดควย ให้แม่งทั้งยาวทั้งใหญ่และเย็ดมัน
Oh my fucking god!
จะไปเลียหี เลียหีคนเลียหี
ใช่
ควายไม่รู้ชอบเลียหีคน เพราะหีมันหอมดี
เฮ้ยขอร้องขอร้องขอร้องจะมาถึงขนาดนี้
เออ
เฮ้ยถามจริงไหวนะโอ้โน มันอยู่นู่นเหรอวะ
ลบละ
วันร้อยหนึ่งร้อยพัน
เออ
นิดเดียวเอง ไอ้เหี้ยนี่แหละที่มันรอดมาสองพันหนึ่งแล้ว เอาไง เอาไงเพื่อใจกำลังงัด
ในบ้านมาเข้าบ้านแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยกูต้องเข้าวงอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยอย่าลุมดิ
เออ ดีนะที่มึงกลับไอ้ควายถ้าเกิดไม่กลับมาเมื่อกี้มึงชนะแล้วไอ้ควาย
ว่าตอนนี้มึงสองพันห้า
โอ้
ล้มหนึ่ง
อะไรอ่ะ
มีตัวตายก่อน
มึงไม่หลบมึงตายนะ
โอ้
โอ้ยนอ ไอ้เหี้ยเอ้ย
สามพันสามพันสามพันแน่ๆ
โต
นี่แม่งไม่ได้เก่งเลย
เหี้ยแล้วข้างบนพื้นแม่งก็ไม่เรียบด้วยไม่ขัดใจอ่ะโอ้ยยี่มันสามไม่สามพันด้วย
ไอ้เหี้ยอีก
มาเพื่อเพื่อนไม่โดนระเบิดพี่พี่คว้างเดินเลยไม่นะไม่นะไม่นะ ล้มหนึ่งล้มหนึ่งจะตาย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 เค เอาเลยพี่
ระดับเสือสิบห้า ทำยังไงดีวะ
โอ้มีทั้งมีสองตี้เลยเหรอเนี่ย
อืมมีฝั่งซ้ายแล้วก็ไอ้ที่เรายิงเมื่อกี้
อืม แล้วก็อร่อยแหละสิทางนั้นน่ะ
เดี๋ยวเอา
ล้มหนึ่ง ตายหนึ่งตรงเนี้ย เรียบร้อยตายหมดตี้อันเนี้ยเหลือตอนนี้เหลือตี้เดียวพี่ตรงเนี้ย ชิบหายแล้ว ไม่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  จะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้ พี่ระวังพี่
ฮะอ๋อ อ๋อมันยิงผิด แกนี่แหละ
มาตั้งแต่มือไรทำไมมันอ้อมมันเร็วจัง
โมเจ็บเจ็บ
กลับไปซ้ายศาสตร์กลับไปซ้ายศาสตร์ไม่ต้องแสลนขอร้อง อยากใส่หมวกทองอ่ะแต่มันไม่มีประโยชน์เพียบเลย <laughs> สำหรับตัวละครอย่างเงี้ย
หมดแล้วเหรอ
ยังไม่ได้เก็บพี่ไอ้หมวกทองอยู่ข้างบนเลย พี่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 
โอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิง
หมั่นไส้มันเต็มที่เลยนะไอ้สัตว์ มันออกมาพี่ พ่อบินหนอดูดีมึงจะยัดไหมอ่ะหรือว่าจะเข้าวง
แกนี่เดอะเฮด ไม่เห็น
อ่าพี่เข้าวงมาทางนี้เลย <coughs> ก็มันดีกว่าพี่แต่มันไม่ดีแค่มันไม่ดีสำหรับตัวผมอะเพราะว่าตัวผมคือ มันลด
อ๋อพี่ไม่ได้เก็บมา
ไม่เป็นไรพี่ โอ้ย
ถ้าพี่พี่ลงไปเก็บพี่จะตายปะ
ติ้งอยู่เนี่ย อ่าวงสามนะพี่เอ้ยทันอย่างนั้นอะ สำหรับพี่นะ เพราะพี่แกอยู่ตรงนู้นนะถ้าเกิดแม่ง <laughs> ถ้าพี่แกวิ่งตามตูดมาแล้วก็นะ ก็แตกหนึ่งล้ม
ก่อน
ในพีฮีทิวจะมีประโยชน์เวลาแบบเนี้ย
เหี้ยเล่นดอก
ยาร์ดเล่นดอท
เออใช่
อ๋อแล้วขึ้นไปไงนะ กูเลือดลดเยอะด้วย
ล้มล้มสองพี่
ไม่อยากเล่นนะ
ไม่ไม่ไม่
มันปีนไม่ได้อะ
อ่าไม่อยากเล่น
ตายหมดพี่
ใช่กูพูดไปวันนั้นมันก็แบบอยากเล่นอยู่ แต่กู งาน
เล่นธนาคารดีกว่า
กูถามจริงกูถามจริงจริง กูถามจริงๆเหรอเพื่อนรัก เฮ้ยเลวันนั้น เลวันนั้นมึงบ้าหรือเปล่า
โอ้ยอยู่ไหนวะ โอ้
ตาย อันติมึงไม่ได้นะเลวันนั้นเมื่อกี้เนี้ย เห็นไหมพี่ผมไปตับกระเป๋าทองมาพี่ลุกขึ้นพี่ใช่ไหมต้องปั๊มเลยป่ะแต่ปั๊มก็ดีนะพี่ใช่ผม
เจอฟินิกซ์เหรอ
ได้เลยพี่ ระวังแฟลชเข้าตานะพี่ตาบอดเลยนะ ที่นี่อยู่ไหนกันจ้าที่นี่อยู่ไหนกันจ้า
ถ้ากด ถ้ากดแซดตอนนี้มีมีประโยชน์ป่ะ
เอ่อเดี๋ยวต้องตอนบวกอะพี่พี่ต้องหาจังหวะกดแซดก่อนเข้าไฟอะ
โอเค
กดแซดตัวพี่จะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็เอ่อกูดาว skill Q จะเร็วขึ้น อีกตี้อยู่ไหนน่ะ ไม่นะจะลืมเก็บ shield cell มานะปอนจะพลาด
เราต้องเข้าวงใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่
เมื่อวานหลับเป็นตายเลยที่ไหน
พี่กดแซดเลยนะ
เอ่อใจเย็นพี่ กดแซดเลยก็ได้พี่เพราะว่าน่าจะไฟแล้วล่ะ
เอานี่ไง
ตายล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ไม่นะไม่นะไม่นะ โอ้ยพี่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 สอนก่อน
โอ้ยพี่ล้ม อ้วก
ไม่นะ แย่แล้วพี่ มันเหลือกี่ตัวพี่ตัวเดียวเหรอ สองเนี่ย
ใช่ พี่ยิงไปตัวนึงอ่ะ
ไม่
ไม่รู้เพื่อนยิงว่ะ
ไม่ไม่ กูอยู่กันครบเลยเหรอกูถามจริง
การโจมตีหมู่
โอ้ ทำได้ไงวะ
<laughs>
ยอด
อะไรกันครับเนี่ย
หนึ่งรุมสาม
Cause sometimes I look in your eyes and that's where I find I feel so bad. I try to fall for your touch, but I'm thinking of the way you are. Said I'm fine, said.